สวัสดีครับ นาย Thanachai Pakseesing ครับ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ครับ เลขที่สอง วันนี้ผมจะมาแนะนำพรบคอมพิวเตอร์ครับ พรบคอมพิวเตอร์คือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ว่าอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน และระบบต่างๆ ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นระบบพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันการกระทำความผิดที่จะเกิดขึ้นจากการใช้คอมพิวเตอร์ หากใครกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้ จะต้องได้รับโทษตามพรบที่กำหนดไว้ ปัจจุบันมีการใช้คอมพิวเตอร์รวมถึงสมาร์ทโฟนเป็นจำนวนมาก บางคนอาจใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ แต่บางคนอาจใช้ในทางที่ผิด เราอาจได้ยินข่าวการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์อยู่บ้าง ซึ่งเหตุการณ์ก็สร้างความเสียหายไม่น้อยเลย เพื่อจัดการกับเรื่องพวกนี้เลยต้องมีพรบควบคุม ในการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรา พรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเราเช่นกัน พรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ห้า ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน จำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท ขอบคุณครับ